สวัสดีครับ เจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คลิปนี้มัดรวมสี่นอย เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับเนาะสูตรมัดรวมนะครับ ก็ของเรามาดูว่าเมื่อวานนี้ผมให้ หนึ่ง กับ แปด เนาะ หนึ่ง กับ แปด หนึ่ง มาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายไม่ปังเลยนะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ในรอบเฉพาะกิจนะครับผลที่ออก เก้า หก เจ็ด กับ สาม หนึ่ง นะครับ ก็ในรอบแรกใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ แล้วก็ตารางเนาะตารางของเรามา หก เจ็ด นะครับผม รอบพิเศษ แปด ห้า สี่ กับ หก ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ปกติ ศูนย์ หก สอง กับ สี่ สอง นะครับในรอบนี้ก็มาแค่เลขตารางนะครับพี่ หกสอง เนาะนี่เลย ถ้าใครจับวินวานนี้ก็น่าจะได้เฮกันนะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี ห้าเก้าสาม กับ เก้าเก้า นะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับพี่สรุปแล้วนะครับเนาะสายลู่สายเจาะมาแค่รอบเดียวเอง แปด มาเป็นหลักร้อยนะครับในรอบนี้ ก็ต้องขอโทษพี่ๆนะครับในโค้งสุดท้ายด้วยนะครับเมื่อวานนี้ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับพี่ๆวันนี้ วันนี้เลขตารางนะครับ สี่ สอง ห้า หก เก้า แปด นะครับผม สายวิ่งนะครับ สายวิ่งวันนี้ให้ไปที่สี่สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับ สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับตัวเน้นของเรานะครับ ตัวเน้นของเราผมให้ไปที่ สี่ หก สี่ เก้า สอง ห้า สอง แปด นะครับ ตารางก็จะเป็นในที่ สี่ กับ สอง นะครับ ตัวเด่น ก็ถ้าใดชื่นชอบจับวินนะครับ จับวินได้นะครับ เพราะว่าอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะ แล้วแต่ดุลพินิจของพี่ๆแต่ละบุคคลนะครับ เลขสามตัวสามตัวนะครับผม สอง สี่ หกนะครับ สี่ สอง แปด นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นสูตรมัดรวมนะครับชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ก่อนออกไปนะครับก็แอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนเก่านะครับที่อยู่มานานแล้วเนาะอยากลองเปลี่ยนบ้านนะครับก็ท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ